วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกฎและกติกาในการเล่นแชร์บอลกันนะครับ กีฬาแชร์บอลเป็นกีฬาที่มีวิธีการเล่นไม่ซับซ้อนมาก และเป็นพื้นฐานของกีฬาประเภทอื่นๆ เช่น บาสเกตบอล แฮนด์บอล เป็นต้น กีฬาแชร์บอลมีกฎกติกาในการเล่นแชร์บอลดังนี้ หนึ่ง จำนวนผู้เล่น สอง สนามที่ใช้เล่น สาม อุปกรณ์การแข่งขัน สี่ เวลาในการแข่งขัน ห้า วิธีเล่น หก การได้คะแนน เจ็ด การเล่นลูกบอล สอง สนามที่ใช้เล่น สนามจะต้องเป็นพื้นเรียบแข็ง จะเป็นสนามในร่มหรือสนามกลางแจ้งก็ได้ มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง รูปสนามสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สิบหก เมตร ยาว สามสิบสอง เมตร สอง เส้นโทษห่างจากจุดกึ่งกลางเส้นหลัง แปด เมตร และมีความยาว ศูนย์จุดห้า เมตร สาม วงกลมที่จุดกึ่งกลางเส้นแบ่งแดนมีรัศมียาว หนึ่งจุดแปด เมตร สี่ มีเส้นแบ่งกึ่งกลางสนาม ห้า เขตผู้ป้องกันประตูจะมีอยู่ที่จุดกึ่งกลางเส้นหลังทั้งสองด้าน มีเส้นครึ่งวงกลมรัศมียาว สาม เมตร งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง สนามแชร์บอลยาวกี่เมตร กว้างกี่เมตร สอง วงกลมที่จุดกึ่งกลางเส้นแบ่งแดนมีรัศมียาวกี่เมตร สาม เส้นโทษห่างจากจุดกึ่งกลางเส้นหลังกี่เมตร และมีรัศมีความยาวกี่เมตร ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละศึกษา โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม